สวัสดีและสบายดี พามาส่องวิถีชีวิตชนบทยามเช้าที่สปปลาวครับ บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตีห้าครึ่งถ่ายจากหลังเฮือนพักคำเจริญ บ้านกองล้อ แขวงคำม่วน ซึ่งเป็นเฮือนพักที่ผมมาพักอยู่นี่เองครับ เฮือนพักซึ่งก็หมายถึงโรงแรม บังกะโล หรือว่าเกสต์เฮาส์นั่นเองครับพี่น้อง มาเที่ยวลาวแขวงคำม่วนในฤดูทำนา บอกได้คำเดียวครับพี่น้อง อากาศดีหลาย อากาศบริสุทธิ์หลายครับ อากาศตอนนี้เย็นดีหลาย ค่อนข้างสิออกไปทางหนาว บ่จำเป็นต้องหาพักห้องแอร์ครับพี่น้องหม้องนี้เพิ่นฮ้องว่าขัวเด้อครับ ขัวก็คือสะพานนั่นเองครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับวิวธรรมชาติงามหลายเทิงน้ำหมอกเทิงเทือกเขาหินปูน เห็นพอลางๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าเช้าๆแบบนี้หมอกค่อนข้างสิหนาครับสำหรับห้วยน้ำนอนก็สิเป็นลำธารที่ไหลออกมาจากถ้ำผ่านเทือกเขาหินปูนออกมาแบบนี้แหละครับ เห็นวิถีชีวิตพี่น้องเอางัวเอาควายออกไปล่ามครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างสิตื้นเขินนะครับ หลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมหม้องนี้ท่วมหมู่บ้านท่วมทุ่งนาทั้งหมดนะครับพี่น้อง สัตว์เลี้ยงงัวควายหรือว่าพี่น้องชาวบ้านก็สามารถย่างข้ามได้เลยครับร่องรอยที่เห็นอยู่ก็มีแต่ร่องรอยน้ำนะครับพี่น้อง ปกติหม้องนี้มันก็สิเป็นสวนผักของชาวบ้านนะครับ เป็นผักแบบปลอดสารหั้นนะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นบุญเดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน พี่น้องชาวไทยชาวลาวก็นับถือสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น พี่น้องชาวลาวแล้วก็พี่น้องภาคอีสานของไทยก็สินับถือประเพณีนี้แบบเดียวกัน แล้วก็เฮ็ดบุญในมื้อเดียวกันคือกันครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งทุ่งนาเพิ่นดีๆนะครับพี่น้อง เพิ่นสิอ้อมรั้วทั้งทุ่งนาแล้วก็สวนนะครับ เพราะว่าอยู่ลาวนี่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะแบบปล่อยนะครับพี่น้อง ทุ่งนาของเพิ่นยังมีความอุดมสมบูรณ์หลายครับ เพิ่นบ่ได้ใช้สารเคมี ผมถามมาแล้วก็ฟังจากปากชาวบ้านมาเลย ว่าเพิ่นใช้ฝุ่นขี้งัวครับพี่น้อง มันสิเขียวอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะครับพี่น้องเทิงน้ำหมอกเทิงภูเขาเทิงทุ่งนาเทิงคันรั้วเหลียวไปทางใดก็สบายหูสบายตา เบิ่งแล้วก็สบายใจครับพี่น้อง เถียงนาน้อยที่มีควันจากการหุงต้มหุงหาอาหารของชาวบ้านลอยออกมาเบิ่งแล้วได้บรรยากาศธรรมชาติชนบทหลายครับ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นช่วงบ้านโพนแยงมาหาบ้านน้ำนอนครับ มีวิถีชีวิตงัวควายแล้วก็วิวทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงาม ตอนเช้าๆแบบนี้น้ำหมอกค่อนข้างสิหนาครับพี่น้อง เบิ่งไปเหลียวไปทางใดมันก็บ่เบื่อครับพี่น้อง ผมถ่ายรูปกับวิดีโอมาเต็ม มีแต่วิวธรรมชาติของหมู่บ้านนี้ทั้งนั้นเลยครับ หลายๆเส้นทางในชนบทของลาวยังค่อนข้างสิเป็นการสัญจรที่ค่อนข้างสิลำบากเฮ็ดให้พี่น้องชาวลาวยังใช้รถอีแต๊กหรือว่ารถไถนาเดินตามนี่เป็นหลักอยู่เด้อครับพี่น้อง อีกอย่างเราก็ขนสิ่งขนของไปนาได้หลายนำครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศหม้องนี้งามหลายครับตอนเช้าๆ ตอนนี้ผมติดฝนอยู่ศาลาพักรถบ้านโพนแยงครับ คันนี้ก็เป็นรถเช่าของผมเองครับเช่ามาจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ตรงข้ามกับนครพนมครับ การเช่ารถก็คือถิ่มพาสปอร์ตไว้ร้านเช่ารถแล้วก็ขี่มาเลย กลับไปจั่งเคลียร์กัน ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆครับ